เดี๋ยววันนี้พี่ LUKKY จะมาแกล้งพี่โคนันตามคนดูท่านหนึ่งขอมานะคะ น้องเขาขอมาว่าแกล้งพูดไม่รู้เรื่องเป็นภาษาลาวได้ไหมคะอุ้ยก็ถือว่ายากอยู่นะทุกคน <laughs> เป็นภาษาลาวด้วยอ่ะเออพูดไม่รู้เรื่องพี่ LUKKY จะพูดยังไงเนี่ย <laughs> โอเคนะคะไหนๆคนดูก็ขอมาแล้วนะคะ เพื่อคนดูพี่ LUKKY ทำได้เสมอนะคะ <laughs> โอเคนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปเชิญพี่โคนันมาเลย นี่ทุกคนพี่โคนันเขาออนอยู่พอดีนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะทำการเชิญกันเลยนะคะ จะมาไหมนะ อุ้ยเปิดตัวมาอย่างเท่อีกแล้วนะคะโอ้โห คงไม่รู้ตัวนะคะว่าจะโดนแกล้งอันแน่แน่มีแอคมีแอคโอ้โห ทุกคนทำทรงแอคอีกอ่ะโอ้โห มาต่อด้วย เอ เค นะคะแล้วจะแอคอะไรหนักหนาเนี่ย
ไอตัว ไอตัวเห็นไหมเนี่ยเขาโคตรตึงเลย
อะไรตึงอะไรขี้แอคหรือเปล่าขี้แอคร้องตึงเฉยเลย
ไอตัวเปิดไมค์ทำไมต้องเงียบด้วย เวลาที่เธอเชิญเข้ามาทุกครั้งอ่ะเธอต้องเปิดไมค์เอาไว้เข้าใจไหมไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วให้เขาเรียกไอตัวไอตัวไม่ไหวเลยนะแบบนี้จริงๆเปิดไมค์เร็ว
เอา โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเปิดไมค์คุยกับไก่ดีกว่านะคะ ไก่งอแงแล้วนะขนาดแค่นี้ก็งอแงแล้วว่า อะไร
ไอตัวทำไมต้องปิดไมค์ด้วยเวลาไอตัวเชิญเข้ามาไอตัวต้องเปิดไมค์เอาไว้เข้าใจไหมครั้งนี้ไม่เป็นไรครั้งนี้ให้อภัยครั้งหน้านะต้องเปิดไมค์เอาไว้
ก็ลืมไงเออก็ลืมเปิดแล้วจะอะไรเนี่ย
ลืมหรือตั้งใจเอาดี
อ่าไม่ได้จังใจ
ๆฮะอะไรนะ
ไม่ได้จังใจ
อะไรอะไรตั้งช่ายอะไรอยากกินผักตั้งช่ายไม่ไม่ได้ตั้งช่ายแล้วไปตลาดไม่ได้เหรอหรือไง
<laughs> เป็นไงเป็นไงทุกคนพี่ LUKKY เปิดไปช็อตหนึ่งนะคะเมื่อกี้งงเต๋อไปเลยอะดิ
ไอตัวอะไรคือตั้งช่ายเนี่ย
เปล่าเขาไม่ได้พูดอะไรเลยเธอเป็นอะไรเนี่ย
เอาก็เธอบอกอะไรนะไออะไรอะใช่อะไรนะอ่ะพูดใหม่ดิ
เขาหมายถึงว่าไม่ได้ตั้งใจ
อ๋อไม่ได้ตั้งใจ
เออ
ตั้งช่ายตัวตั้งตั้งช่ายตกลงตั้งฮะเออช่างมันเถอะไอตัวเชิญเข้ามาทำไมเนี่ย
อ๋อว่าจะชวนไปลิ้นย่างคนชิ้นซะหน่อย
แน่ ไปดิกดเลย
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเปิดไมค์แล้วก็เริ่มแผนการแกล้งกันเลยนะ
ฮัลโหลไอตัว
ไอตัวกินข้าวแล้วปะ
หายอะไรนะกินข้าวเหรอกินแล้วครับกินข้าวเรียบร้อยแล้วอร่อยมากเลยเอออันนี้ก็ยังพอฟังรู้เรื่องนะแต่อะไรนะไอซิลามโปยอะไรนะ ไอตอนอยู่หน้าล็อบบี้มันมันแบบฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
มันเนี่ยตัวเห็นยังเยอะ
ฮะ
มันเนี่ยตัวยังเยอะ
อะไรวะเนี่ย <laughs> มันภาษาอะไรวะเฮ้ยพูดดีๆ
บ่ฮู้เรื่องเลยโอ้ตายละ
เอ้าไอตัว ก็เขาฟังไม่รู้เรื่องว่าเธอพูดอะไรของเธอไม่รู้
ยูปึกแทะ
เขาไม่ได้ปึกเขาฟังไม่รู้เรื่อง
เขาถามว่ามื้อนี้เฮ็ดหยังอยู่เว้าภาษาลาวแบบนี้แหละ
อ๋อวันนี้ทำอะไรอยู่
เฮ็ดหยังอยู่
ก็คิดถึงคนแถวนี้ครับเขาไม่ได้ทำอะไรเลยมื้อนี้เฮ็ดหยังอยู่ใช่ไหมเขาพูดถูกไหมมื้อนี้เฮ็ดหยังอยู่ I love you
บ่แม่น
<laughs> บ่แม่น <laughs> บ่แม่นบ่แม่น <laughs> ตลกดีเว้ยเฮ้ยแปลกวันนี้มาแปลก
ทุกคนมันดูแปลกๆไหมมันมันเหมือนแบบพูดไม่รู้เรื่องแบบกับเป็นบ้านี่มันเหมือนกันไหมวะ
ดีนะไอตัวไม่พูดว่าเซลกะปอยเซลกะปอย
เสร็จแล้วก็โปย เสร็จแล้วก็โปย อะไร เสร็จแล้วก็ปล่อยเซ เออจะถือไว้ทำไมล่ะ
อันตัวเบาอีหยัง
เมาเหรอเขาไม่ได้เมานะเขาไม่ได้ไปดื่ม
บ่แม่น
<laughs> บ่แม่นอะไรแล้วอะไรล่ะ
อันตัวเบาอีหยัง
<laughs> อ๋อเขาเบาอะไรเขาเบาเพราะอะไรใช่ไหม
บ่แม่นเขาพูดว่าไอ้ตัวเว้าอีหยัง
อ๋อมันเบาอีหยังเนาะทีนี้
เมื่อกี้อีตัวเว้าอีหยัง
อะไรนะมีดอิโต้
ไอ้ตัวบ่ฮู้เรื่องเลยโอ้อันนี้ไปเป็นเขยลาวได้อย่าบันอึหนีกะ
เอ้า อะไรพูดอะไรเนี่ย
ไอ้ตัวเฮเตอร์ยู
<laughs> อะไรวะ เฮเจยูโอ้ พูดภาษาอังกฤษด้วยเว้ยแล้วใครจะฟังรู้เรื่องวะเนี่ย H T U ใช่ไหม H H T U อ๋อ
ไอ้ตัวเฮเตอร์ยู
ไอตัว H T U
เขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษซะหน่อยเขาถามว่าเฮเตอร์ยู
มันแปลว่าอะไร
ก็แปลว่าไอ้ตัวทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อเธอถามเขาสองรอบแล้วนะเขาทำอะไรก็เขาคิดถึงเธออยู่เขาก็ตอบไปแล้ว
คิดฮอดไรบ่
<laughs> เอออันนี้ฟังรู้เรื่องนะคิดฮอตใช่ไหม
คิดฮอกไรบ่
คิดคอกคิดคอก คิงคองใช่ไหม
กินของก็ว่า
คิงคองหลายบอ
โอ้บ่ฮู้เรื่องเลย
บอกหูเรื่องอ่าใช่ไม่รู้เรื่องจริงเลยว่าเธอพูดอะไรไม่รู้โอ้พาเขาเล่นอะไรเนี่ย
มื้อนี้ไอ้เจ้าไปเล่นเกมบ่
วันนี้ไปเล่นเกมบอไปดิแล้วเธอจะเล่นอะไรของเธอ
ไอ้ตัว
ฮะอะไรครับ
บ่หาความมึง
<laughs> หลอกด่าแล้วเอออันนี้นะรู้นะอันเนี้ยตั้งแต่คลิปที่แล้วเลยอะไรนะบาฮาความเมืองเนี่ยรู้รู้อันเนี้ยเอออ่ะทีนี้เวลาบอกรักผู้บ่าวไทยล่ะ
บ่หาครัวมึง
<laughs> เดี๋ยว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 จำได้ไม่ผิดเลยแล้วเธอจะมาหลอกด่าเขาทำไมฮะ
บ่ได้ล็อกดาบอกฮักได้นี่เออบอกฮัก
บอก <laughs> บอกฮักบอกฮักนี่นะไม่เขาไปศึกษามาแล้วคำว่าบาฮาขวามึงอ่ะมันไม่ได้แปลว่าบอกรักคุณมันเป็นคำด่าคำด่าที่แบบว่าน่ารักน่ารักอ่ะ
ไม่นะเขาบอกฮักนะเนี่ยบ่ฮักคือมึง
<laughs> บอกฮักขวามึงเนี่ย
ไอ้บ่ฮักคือมึง
บอกฮักขวามึง
บ่ฮักคือมึง
<laughs> บ้าไอ้ตัว
สแต็กเขาละบ่
อันนี้รู้อันนี้รู้
เอารู้ได้ไงความหมายคือเขารักเธอรักมากๆด้วย
รักมากๆด้วย
ใช่
รักมากๆด้วยแล้วต้องพูดว่าสแต็กเข้าแล้วบออย่างเงี้ย อะไรของเธออันนี้เขารู้อันเนี้ยเธอถามเขาว่ากินข้าวยังเขาไปศึกษามา
อ่าเดี๋ยวนี้มาพัฒนาสล็อกขึ้นเติบ
ฮะอะไรสลองสลองเกือบไปสลองทำไมรองเท้า
อะไรสลองอะไร โอ้โหทุกคนพี่คนนั้นเขาเอ่อแล้วพี่เล็กกี้ถามว่าตลาดขึ้นเติบแล้วนะเนี่ย <laughs> ฮัลโหลไอตัว
อะไร
ไอตัวบที่โทรเขาบ่
คิดถึงอยู่ครับ
เมื่อใดไอตัวจะมาหาเขา
ฮะจะให้เขาไปหา ถ้าจะให้เขาไปหานะเขาพูดจริงนะเธอต้องแบบพูดดีๆก่อน
อ่ะดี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 
อ่าดีๆละ
อ่าดีดี
อ่าโอเคดีๆดิ
ดีดี
มันไม่ใช่ดีๆแบบนี้
เอาก็เธอบอกเขาพูดดีๆไงเขาก็พูดดีๆแล้วเนี่ย
เออเออดีอันนี้ดี <laughs> ไม่ใช่ว่าอะไรนะบ้าห้าข้อมึงอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ถูกเข้าใจไหม
บ้าคอมึงสแต็กเขาละบ่
ไอตัววันนี้ไอตัวเป็นอะไรอ่ะทำไมไอตัวแปลกๆอ่ะไอตัวก็พูดไม่รู้เรื่องด้วยไอตัวไปไหมอ่ะเดี๋ยวเขาจะไปรับเขาจะรับไอตัวไปศรีธัญญา
ไปอยู่ที่ยานั่นนะบ่รู้จัก
<laughs> เออนี่แหละควรได้ไปศรีธัญญาแล้วก็ไอตัวพูดไม่รู้เรื่องอ่ะไปไหม
รู้เรื่อง
รู้เรื่องทำไมต้องพูดแบบนี้ด้วยไอตัวเป็นอะไรวันนี้ทำไมไอตัวต้องพูดแบบนี้
ถ้าเธอฮักเขาเธอก็แปลเองกันแล้วบ่เนาะ
ฮะก็ก็เขาแปลฮะก็เขารักเธอ
<laughs> ทุกคนบอกรักเฉยเลย
ไอตัวไอตัวพูดดีๆเดี๋ยวนี้ไอตัวพูดไม่ดีเดี๋ยวเขาจะไปแล้วนะเขาไม่อยากคุยกับเธอเดี๋ยวมันจะซึมซับเข้าหัวสมองเขา
บอกดีๆแล้วแต่เธอบ่เข้าใจเอง
ก็เขาไม่เข้าใจเธอก็พูดภาษาที่มันแบบให้คนนั้นเข้าใจได้ไหม
โอเคอาจารย์จ้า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 
เหมือนเรียกเป็ดเลยเหมือนยายที่บ้านเขาอ่ะยายแบบเขาเรียกชื่อเป็ดไอตัวเป็นอะไรวันเนี้ยเขาไม่อยากฟังไอตัวพูดแบบนี้เขาฟังไม่รู้เรื่อง
ฟังบ่ฮู้เรื่องก็ต้องฟังให้ฮู้เรื่อง
โอ้
อ้าวทุกคนแค่นี้ก็เริ่มจะงอแงแล้วทุกคน <laughs> พี่ลักกี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะทุกคนเริ่มงงๆแล้วตอนนี้ <laughs> คิดไม่ออก
ไอตัวไอตัวจะพูดดีๆไหมถ้าไอตัวไม่พูดดีๆเขาจะกดออกแหละเขาจะไม่อยากคุยกับไอตัวแล้วเดี๋ยวมันซึมซับเข้าสมองเขาเดี๋ยวเขาจะกลายเป็นคนบ้าเดี๋ยวเขาจะได้ไปศรีธัญญากับเธอ
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่ลักกี้ก็จะเปิดไมค์คุยกับพี่โคนันดีๆนะคะฮัลโหล
เนอะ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 
ไอตัวเป็นอีหยัง
เนอะเนอะเนอะ
อะไร ไอ้ตัวพูดดี
ไม่ไม่อยากพูดดีๆถึงพูดไม่ดีกับเขา
ๆอ่า เป็นอะไร
ไม่ต้องตามมา
อีเป็นอะไร
ไม่
เป็นอะไร
ก็ไอ้ตัวพูดไม่ดีกับเขา
เขาก็พูดดีๆแล้วไงไอ้ตัวขารักไอ้ตัวนะคะ
อืมก็รู้ว่ารักแต่เธอก็ต้องพูดดีๆไม่ใช่ไหมอันนโมโนนะอันนโมโมนะมันอาชิมิอันเมบโตอาชิโนโมโต
<laughs> คืออะไร
อะไรไม่ ไออายิโนโมโตะไงก็ผงชูรสอ่ะ
อ่าล่ะ
อ่าไอตัวมีอะไรจะพูดกับเขา
ไม่มีอะไรวันนี้เขาก็มีอะไรจะมาบอกด้วยเขามาแกล้งไอ้ตัวแกล้งพูดไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> อันนี้คือเรียกว่าแกล้งเหรอเนี่ย
ใช่แกล้งพูดไม่รู้เรื่องกับไอ้ตัวมีคนดูเขาขอมาว่าแกล้งพูดภาษาลาวไม่รู้เรื่องกับพี่คนนั้นหน่อยตอนแรกเขาก็คิดว่าเขาจะทำไม่ได้แล้วคือยากมากๆเลย
ไม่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 เชื่อแล้วมันไม่เป็นภาษาลาวนะมันเป็นภาษาอะไรของเธอไม่รู้แต่ภาษามนุษย์ต่างดาวเนี่ยเธอพูดไปของอะไรไม่รู้เนี่ย
เขายังไม่รู้เลยเขาพูดอะไรไป
มันภาษาเอเลี่ยนและมันไม่ใช่แล้วภาษาลาวอ่ะภาษาลาวเขาจะพูดแบบฮัลโหลข่อยฮักเจ้าเด้อข่อยมักเจ้าหลายเด้อเขาจะพูดอย่างนี้เออพูดแบบหวานๆเออคนลาวเขาพูดหวานจะตาย
อ้าว ใช่หรอเขาเดียวบักหาขวบมึงไปว่าฮักแก้วเด้อว่าแม่นวะ
ใช่ <laughs> ก็เธอน่ะพูดหลอกด่าเขาเขาไปศึกษามาแล้วเธอไม่ต้องพูดเลย
อ้าวใช่เหรอ
เออ
อ๋อสงสัยเขาลืมเถอะ
ลืมอะไรไม่รู้เธออะบ้าแล้วไปไม่สิธัญญาแล้วเขาพาไปเนี่ย
<laughs> ไม่ ไม่ใช่เธอก็เขาพูดแบบนั้นจริงๆแบบบอกรักเขาบอกกันแบบนั้นจริงใครสอนเธอแบบนั้นเปล่าเลย
เธอมาแกล้งเขาเนี่ยเธอมาทำคลิปด้วยเนี่ยไปไหมจบคลิปเนี้ยเดี๋ยวเขาจะพาไปสีธัญญา
<laughs> ไปทำไม
ก็เธออาการหนักไงอาการเธอกำเริบแหละเริ่มเริบขึ้นทุกวัน
ไม่เอาไอ้ตัวหาว่าเขาเป็นบ้าเหรอ
ไม่นะเขาหาว่าเธอเป็นที่รักเขา
หยี
<laughs>
รู้สึกแบบว่าตบหัวและลูบหลังเลยตอนเนี้ย
มันมามันนะมะอันนั้นนะอันนั้นนะนะ ไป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 เดี๋ยวเขาจะพาไปสีธัญญาไปปิดคลิปปิดคลิป
<laughs> เป็นไงวันนี้เขามาแกล้งพูดมารู้เรื่องกับไอ้ตัว
มันจะเป็นไงล่ะก็ฟังไม่รู้เรื่องอะดิ <laughs> มันก็รู้เรื่องแค่บางคำอะนะคือในร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะคนนั้นฟังรู้เรื่องอยู่ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เหรอ
เออนอกนั้นไม่รู้เลยพูดอะไรไม่รู้บางครั้งก็เดาๆไปมั่วแบบคาดเดาไปเออมันก็ถูกของเรานะ
อย่าว่าแต่คนนั้นเลยลักกี้ว่าคนดูก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวคนพูดก็ไม่รู้จะพูดรู้เรื่องหรือเปล่านะน่าจะพูดไปทุกมั่วซั่วมั้ง
เออไอ้ตัวหาว่าเขาโอเควันนี้เดี๋ยวเขาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะไอ้ตัวปิดคลิปแล้ว
อะไรจะลาเขาไปทำไมมันลาคนดูนู่น
อ่าลืมลืม <laughs> โอเคนะคะทุกคนคลิปนี้พี่ลักกี้ก็พอแค่นี้นะคะเพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรแล้วไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะคะโอเคเดี๋ยววันหน้ามาเจอกันใหม่นะ
บ๊ายบายแอมโมโมไอชิบานามานามา
<laughs>